อืมอืมอืม
ครับ และแม่เขาคือตัวนี้
ของแม่ตัวนี้เหรอ
ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ อันนี้อายุ2 ปีครับ
อืม นี่ควาย2 ปีใหญ่
อันนี้ไป ต้องตาต้องใจคนอุดรมา
เหรอ
เขาจะซื้อ300,000บอกยังเอากลับมาก่อน
อืม
เอากลับมาก่อนก็เดี๋ยวจะไปโชว์ที่ประจวบ ไปเที่ยว
เอาตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ไปด้วย
อืม ไม่ประจวบตัวไหนไปบ้างตัวนี้
ตัวนี้ไปแล้วก็นี่ลูกควายนี่ครับนี่น้องเขา
อืม
นี่ลูกเจ้าเบิ้มแชมป์ เบิ้มของกรม
อืม อ๋อ
ครับแล้วนู่นลูกเพชรอุดรเดี๋ยวจะนู้นไปด้วย
นี่ตัวนี้อายุเท่าไหร่
อันนี้ เพิ่งได้ขวบก็1 เดือน
อืม แล้วลูกเพชรอุดรตัวนู้นเหรอ
ครับ นี่ก็ลูกเจ้าเบิ้มเหมือนกันตัวนี้ขายแล้ว70,000ครับคนภูเก็ตซื้อเดี๋ยวไปส่งเขาเลยตอนนี้
อืม อ๋อใช่มันไปทางปราณบุรีแล้ว
ครับ ครับอันนี้ลูกเพชรเจ้าเพชรอุดร ตัวนี้อายุ1 ปี 1 เดือนเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยว ตัวใหญ่ไปส่งแล้วใช่ไหม ตัวเล็กมาเลยตัวเล็กมาเลยโอเค ครับครับครับ ครับครับโอเคขอบคุณครับครับขอบคุณครับครับ
โอ้ลูกออกหลายตัวเลยนะว่ะช่วงนี้ ลูกเยอะเลยว่ะ
เลือกแม่ไว้ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย
นี่เหล่าไอ้เจ้าปานกลมแชมป์ที่สุรินทร์ ลูกเจ้าปานกลม
อืม ที่อุทัยมันได้เปรียบคือแม่มันสูง สูงใหญ่ถ้าฐานอย่างนี้มันออกไปมันก็ได้เปรียบ พอผสมพ่อใหญ่ปุ๊บมันก็
นี่มาอยู่ กับกลุ่มนี้เขาโอ้โหก็ทำเขาเลี้ยงดี
ครับ ฮัลโหล
อืม
พัฒนาดี
โอเคครับครับ
ขายที่ขายตัวผู้ไปใช่ไหม
หลวงพี่ซื้อไปตัวเมีย
อุ้ย
พระ
ขายตัวเมีย
300,000นี่ตัวน้องขายไปอยู่ที่อุดร2 ตัวตัวละ250,000
อืม
ตัวนี้ลูกดีมากลูกดี ตัวใหญ่
อืม
นี่แกนแชมป์ถ้วยประเทศ ของ uthaithani
รอบนี้ไม่มีก็ไปประกวดเลยนะ
ก็มีน้อยครับ
มีไหม
ก็มีเหมือนกันมีน้อยแต่ว่า
พี่แนว พี่แนว เอาไปกี่ตัว
ก็เป็นรุ่นเด็ก รุ่นเด็กเอาไป
อืม
ใหญ่กว่าแม่มันมากเลยลูกเจ้าเงินนะเจ้าเงินเราผสมไปกับตัวเนี้ย ตัวแรกครับคือหามากเลยตัวนี้300,000นะ ที่ไปงานอุดรมานะครับ ยาวแบบโอ้โหแล้วหน้าคมสวย สูงผิดรูปผิดร่างไปเลย
อืม โอ้เจ๋งจัง
ต้องมาดูกูหรอก
ไม่ใช่ที่กูนายเขาไม่ได้ซื้อ เราเมื่อกี้ลืมเราไม่ได้มึงไม่ได้เราไปซื้อของไม่ได้
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ไปด้วยเหรอ
ไม่ได้ไปแล้วเขาจะเที่ยวดูควายกัน